สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแต่นะคะ วันนี้ครูแต่มาสอนเด็กๆทำภาพตัดต่อดอกไม้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เกมภาพตัดต่อดอกไม้ก็จะมีอ่ะภาพตัดต่อดอกไม้ที่เด็กๆได้ไปนะคะ เมื่อได้ไปแล้วทำยังไงคะ ให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะคะ ภาพออกมาเป็นชิ้นๆนะคะ ทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดเป็นสี่ชิ้นนะคะ ตัดออกมา ตัดออกมาแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ภาพตัดต่อที่เราตัดออกมาเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วทำอย่างไรนะคะ เอาภาพตัดต่อที่เราได้นะคะ ทากาวนะคะ นะคะ ทาลงไปที่ภาพตัดต่อดอกไม้ที่เราตัดไว้นะคะ ทาให้ทั่วนะคะ กาวนิดเดียวนะคะ วางก็ได้ค่ะ แล้วก็ลากไปเลย ทั้งหมดจะมีสี่ชิ้นนะคะชิ้นที่หนึ่งผ่านไป ชิ้นที่สอง หยิบมานะคะ แล้วก็ทากาว กาวไม่ต้องเยอะนะคะ เด็กๆ แต่อันนี้เด็กๆต้องทำเองนะ ให้คุณพ่อคุณแม่ตัด ตัดภาพดอกไม้ให้นะคะ ออกเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็แปะลงไปนะคะ ให้ต่อกันเลยนะแล้วก็แปะลงไปนะคะ อ่า อีกใบหนึ่งนะคะ อุ้ย ถ้ากาวหยด เด็กๆต้องใช้กาวนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเยอะเกินไปนะคะ อ่า แปะลงไปนะคะ แปะเสร็จแล้วนะคะ นะ นี่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เป็นภาพตัดต่อแบบนี้นะคะ ที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำแล้วตอนที่เด็กๆทำนะคะ ส่งภาพตอนที่กำลังทำมาให้ครูแต่ดูด้วยนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูแต่ให้เด็กๆทำภาพตัดต่อดอกไม้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเจอคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ